สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะฝนตกหนักนะคะที่พัทยานะคะ อ่าพ่อควานก็กำลังจะระบายน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้ไหลนะคะ ให้ทันนะคะ เดี๋ยวน้ำจะท่วมบ้านโอปอแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะแม่แม่จ๋า ฝนตกหนักมากนะคะ ตอนนกสู้สุดฤทธิ์เลย <laughs> น้ำท่วมเข้ามาในบ้านย่นแล้วนะคะ ดินตรงนี้ค่อนข้างที่จะแข็งมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋า ขุดยากมากๆเลยนะคะ น้ำก็ท่วมบ้านย่นแล้วตอนนี้ นะคะดูน้ำนะคะ นี่คือ น้ำไหลผ่านนะคะ จะไปบริเวณหลังบ้านนะคะ ช้างทั้งห้าเชือกก็อยู่ในบ้านนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ อ่า สนับสนุนผลไม้นะคะ บ้านน้องโอปอนะคะ แล้วก็มอบนะคะ เสาบ้านนะคะ ให้น้องโอปอได้มีบ้านหลบแดดหลบฝนนะคะ ยามฝนตกเราก็ได้มาพักข้างในนะคะ แล้วก็ได้หลบแดดหลบฝนนะคะ แม่แม่จ๋าต้องกราบขอบพระคุณนะคะ แม่แม่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ทำให้บ้านครอบครัวของน้องโอปอได้มีบ้านนะคะ ได้ได้มีบ้านนะคะ หลบแดดหลบฝนนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคุณยายคำมูลนะคะ คุณยายก็ไม่มีบ้านอยู่นะคะ อยากให้มาอยู่บ้านน้องโอปอนะคะ แต่ว่าไม่มีพื้นที่อยู่เลยค่ะ เพราะว่า ช้างบางเชือกก็จะอยู่ใกล้กันไม่ได้นะคะ อย่างคุณยายคำแพงนะคะ ต้องอยู่เชือกเดียวนะคะ ต้องอยู่ห่างๆเพื่อนนะคะ คุณคุณยายน่าจะเป็นช้างที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่ค่อยชอบวุ่นวายกับใครเนาะนะคะ อันนี้เราก็เปิดร้านแล้วนะคะ เปิดร้านแล้วเพียงแต่ว่าฝนตกหนักแล้วก็มีฟ้านะคะ มีฟ้าด้วยนะคะ ก็เลย อ่าไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเปิดเนาะนะคะ ก็จะมีกล้วยสับปะรด เอ่อ แตงกวาอ้อยนะคะ จะมีฟักทองนะคะ เป็นบางที่นะคะ ตนุกต้องมา ระบายน้ำนะคะ ตกหนักจริงๆนะคะ วันนี้หนักมากๆเลย แม่คามก็ต้องขออนุญาตนะคะ ลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ คลิปต่อๆไปนะคะ ของครอบครัวน้องโอปอนะคะ สวัสดีค่ะ